ด หอมหอมหอมพี่น้อง ต้องเข้ากันได้ ค่อยเอาบักขามใส่หน่อยนึง ข่อยบ่มีใบสมหม้อใส่ ใบโม่งบ่เขาเอิ้นน่ะ หรือผักติ้วน่ะ แต่มันต้องออกส้มๆ นิดหน่อยเนาะ ชิมอีกรอบนึง ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว มาเด้อ กินนำกัน เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยเท่านั้นตั๊วพี่น้องเอ้ย มาเด้อแล้วล่ะเด้อ แซ่บๆ นำกัน